อ่ะทีนี้มาเรื่องราวของคุณมาร์กี้กันบ้างนะคะ คุณแม่คนสวยคนนี้ comeback แล้วค่ะ กลับมารับงานละครอีกครั้งหลังจากที่ห่างหายไปนานสักพักเลยเพราะว่าไปเลี้ยง
อืม
baby ตัวน้อยอยู่นะคะ ตอนนี้เริ่มโตขึ้นแล้วนะคะ คุณมาร์กี้บอกว่าก็ comeback กลับมานะคะ เพราะว่าคุณสามีก็ไฟเขียวด้วยคุณผู้ชมค่ะ ที่สำคัญอัปเดตเรื่องราวของเพื่อนสนิทนะคะ อย่างคุณคิมเบอร์รี่ที่ถูกคุกเข่าขอแต่งงานไปนะคะ
อื ม
บอกว่ามีการส่งแบบว่าแหวนเพชรมาให้ดูด้วยนะคะส่งรูปมาให้ดูนะคะ
ค่ะ
และก็อัปเดตเรื่องการที่เตรียมตัวนะคะ ชมคอนเสิร์ตของศิลปินระดับโลกอย่างจัสตินบีเบอร์นะคะ เธอคลั่งไคล้มากจริงๆนะคะ
อืม
เป็นยังไงกดบัตรได้ไหม เดี๋ยวไปฟังจากเธอค่ะ
ก็เหมือนเราก็คิดถึงบรรยากาศในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้แบบมีเพื่อนได้เขาเรียกอะไรเหมือนได้ออกมาข้างนอกแบบทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีคิดถึงลูกบ้างเหมือนกัน ก็ไม่แหละ แต่ว่าที่จริงอายุ 31 ก็จะให้แบบว่ารักใสๆจีบผู้ชายในโรงเรียนก็แปลกอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็ตามอายุแหละค่ะใช่เขาก็คุยรู้เรื่อง เพราะว่ากี้สลับกันวันที่กี้ถ่ายละครพี่ป๊อกจะต้องอยู่บ้าน วันที่พี่ป๊อกไปคอนเสิร์ตกี้จะไม่ถ่ายละคร สลับคิวกัน ตอนนี้ยังไม่ได้มีเรื่องต่อไปอะค่ะ ดูเป็นเคส by case ก่อน เพราะว่าละครเรื่องนึงมันก็มีปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ยังไม่ได้เจอเลย เพราะว่าเขาคิวแน่นแบบ เขาทำงานทุกวันเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือจะสงสารเพื่อนดีตอนนี้เพราะว่าเขาทำงานทุกวันเลย อุ้ยเห็นแล้วเขาส่งไลน์มาค่ะ เขาบอกว่าแสบตาป้า
เขาขิงเราอ่ะ
เขาขิงเราเขาถ่ายรูปมาอย่างนี้ แล้วเขาก็พิมพ์มาบอกว่าแสบตาป้า ดีใจมาก ดีใจมาก อยากให้คุณมาเห็นเมืองไทย
แล้วเรา F บัตรทัน ได้กี่ใบคะ
คือกี้อยากไปกับเพื่อนด้วย ก็เลยคุยกันว่าโอเค เดี๋ยวฝั่งเนี้ย ก็จะกดบัตรนะ ฝั่งนู้นก็กดบัตร แต่ฝั่งกี้อะไม่ได้ไปได้ฝั่งนู้น แต่ก็ยังโอเค คือฝั่งนู้นได้กันมาเนี่ย2-3 คน 50,000เคยกดมาแล้วนะ 50,000อ่ะ เอาสิ
เราตัวจริงอ่ะตัวจริง
งานทำงานมาเนี่ยไม่ได้อะไรหรอก ทุกวันนี้ที่ทำงานไม่ใช่แล้วช้อปปิ้งกับซื้อของจัสตินแค่นั้นแหละพี่ปอก็บอกว่าเออเอาตามสะดวกเลยแม่เอ้ย ชุดเราต้องตัดใหม่
อ๋อเหรอ
เราต้องเซ็ตชุดใหม่
มันต้องเป็นยังไงอะคะชุดไปดูในคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย
มัน ไหนๆเราก็ได้ข้างหน้าแล้วเผื่อชุดจะทำให้เขาเห็นเรา
ต้องโดดเด่น
เขาเห็นเหรอ
โดดเด่นแต่ไม่น่ากลัว
อ
นะไหนๆก็จะได้นั่งแบบแถบหน้าแล้วนะเธอบอกว่าเคยเสียตังค์ตอนที่ไปดูคอนเสิร์ตที่อเมริกา
ื ม อืม
บัตร 50,000 ก็กดมาแล้วนะจ๊ะนะคะกับคอน้เสิร์ตนี้นะคะอ่ะอันนี้ก็นั่นแหละนะคะได้ดูสมใจว่าชอบมากนะคะ
โอ น่ะ
comeback แน่นอนนะคะกับละครแล้วก็เรื่องราวของเพื่อนสนิทยังไม่ได้รวมตัวกันนะคะ เดี๋ยวบอกว่ารอยาย่ากลับมาค่อยรวมตัวกันครั้งเดียว
โอ้เดี๋ยวเขาคงรวมตัวกันยิ่งใหญ่เลยคุณผู้ชมเพราะว่างานแต่งงานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโควิดเนาะก็ไม่ได้เจอกันด้วยครั้งนี้น่าจะเจอกันแบบรวมตัวกันอย่างทุกคนครบกันเลยนะ
ต่างคน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ